เที่ยวกับอา
อ่ะพี่นาบิน
จ๊ะ
เราไปทำนมโอวัลติน สีแข่งกันไหม
โอ้โอวัลตินแข็งใช่ไหมขนมโอวัลตินที่มันแข็งใช่ไหมทำยังไงอ่ะ น้องไปดูจากไหนมา
เจาะรูมันไปดูจากแอป TikTok เจาะรูตรง เจาะรูแล้วก็เอามารีดแล้วก็ใส่ตู้เย็น ไปทำกันไหม
โอเค ไปทำกันค่ะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะครับไปครับปั้นเชิญวิ่งไปไป
ทำ จาก TikTok กันนะคะ
ทำอะไรจ้าขนม
ทำขนมโอวัลติน
โอวัลตินนี่ได้มาจากไหนครับ
ลักมา
<laughs> ลากมา โอเควิธีการทำครับทำยังไงจ้า
เจาะรู
เจาะรูโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจาะรูกันครับ จ้าเจาะรูนะจ้า โอเคเจาะได้กี่รูครับเจาะอีกเจาะอีก
หนึ่ง ฟาซี่ละ จึ๊บ
โอเค
อุ้ยทะลุลึกลึก
โอเคเจาะตรงนี้ด้วย
จึ๊บ
เสร็จแล้วเราก็ไป เอาเตารีดมาจ้า
เอาตัวรีดมารีดโอ้ยอันนี้ออก ไม่หอยแล้วนะ
น้องปันรีดให้ได้ไหม รีดคนนี้ เอาน้องปันรีดเอง อย่าทุกมือนะ มันโดน
แล้ว
ขาครับขาครับกล้าปีนกล้าปีน กล้าปีน รีบไป อ่ะลองแตะดูครับ แตะดูร้อนแข็งยัง แข็งยัง
เป็นก้อนเลย
เป็นก้อนอยู่เดี๋ยวเรามาลองรีดให้มันแข็งนะครับเดี๋ยวไปดูหลังที่มันแข็งแล้วนะครับ
นี่ก็แข็งแล้วนะคะ
แข็งได้ไหมครับแตะดูหน่อยครับ
แข็งแล้ว
แข็งแล้วไปทำอย่างไรต่อครับ
แช่ตู้เย็นกันค่ะ
แช่ตู้เย็นไปแช่ตู้เย็นกันไป
เลยค่ะ
วิ่งครับวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งไปวิ่งไป
เดี๋ยวจะลงแล้ว
วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปเลย
มาแล้ว
ไปเลยวิ่งไป โอเคใส่ช่องฟรีซ
ทำสองอันแล้ว
สองอันแล้วอันที่แล้ว
เดี๋ยวไปทำอีกอันนึงนะ
โอเค
นี่
อีกอันหนึ่งอันนี้จะเก็บไว้ชงกินกับน้ำร้อนไหมครับ
ยังไม่เลย
เดี๋ยวมาลุ้นกันก่อนว่าสองอันนี้มันจะไปรอดหรือไม่รอดนะครับติดตามชมกันครับโอเคจ้า
บ๊ายบาย ตีผู้ชมมันยังไม่แข็งเท่าไหร่เพราะรีบมากินก่อน
น้องปันรีบมากินนะคะชิมค่ะ
อร่อย
เอาดูความกรอบดิ
อร่อย
อะไรวะ โอเคค่ะเอามาดูเอาดูหน่อยอีกชิ้นหนึ่งขอดูอีกชิ้นหน่อยจ้ะ
มันแข็งติดเลย มันแข็งติดเลยนะคะอันเนี้ยมันหล่นแล้ว มันเป็นผงแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ โอเคอย่าลืมไปทำกินกันนะคะแต่บอกว่าต้องแช่ประมาณ สักครึ่งชั่วโมงนะครับ
10 ชั่วโมง
โอ้ย10 ชั่วโมงเลยเหรอโอเควันนี้น้องปันขอลาไปก่อนเอาบ๊ายบายหน่อยจ้าฝากอะไรนะครับ
ฝากกดติดตาม
และ
กด subscribe
ช่องของอาปินกาวิสินคงส่งด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย <laughs>